แม่นเพิ่นว่ามีเขามาบอกเขามาฮ้องบอก ทุเทียบ่เคยบ่เคยมาฮ้องบอกเพิ่นว่า ไม่ได้มาฮ้องบอกแค่ว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงก็ซื้อตัวใด
โต
เริ่มแล้วบ่
วะ จ้าหวัดดีจ้า แม่ควงฟ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะ สิมาถามแนวทางของพระธุดงค์เนาะค่ะ ที่ว่าได้จาก ที่ว่าแม่ควงฟ้าไปอันเอาน้ำเพิ่นมาเนาะเลขแนวทางคือเพิ่นให้ อันลูกศิษย์เพิ่นนี่ถูกสู้งวดแม่นบ่แม่
เพิ่นก็ว่าให้ถึงทุกงวดน่ะนะจ้า
อ๋อจ้าจ้าแต่ว่าต่องวดนี่ก็ต่องวดไปแล้วเนาะแม่เนาะตอนนั้น แม่ได้มาเพิ่นบอกมาว่าจั่งใดก็จ้า
เพิ่นก็เพิ่นให้ต่องวดน่ะให้หนึ่งสองศูนย์แม่นบ่จ้า
ให้หนึ่งสองศูนย์มาจ้าแม่
เออวันนี้เพิ่นโทรมาบอกว่าหันเพิ่นว่าอะไรในสองศูนย์หนึ่งเพิ่นว่า
โอ
มันก็ตัวเดี้ยวกันแม่นบ่
ตัวเดียวกันจ้ะแม่ กลับไปกลับมาซื่อๆบ่ค่ะ
เออบานนี้ แม่นบานนี้เพิ่นก็ เพิ่นได้ว่ามันมีเพิ่มสองตัวเพิ่นว่า
โอ้มีเพิ่มมาสองตัว
เพิ่นได้บอก
เพิ่นเพิ่ม
มันมีเพิ่มสองสองตัว
จ้าแม่ บัดนี้อันเพิ่นนั่น บ่หันนี่ให้แม่อันถามเพิ่นนั่นเพิ่นบ่ได้รับสายเพิ่นบ่ว่างบ่จ้ะแม่
แม่นเพิ่นก็เลยโทรมาบอกใหม่
โอ้ <laughs> นึกว่าเพิ่นสิให้หางเดียว หรือว่าจั่งใดล่ะนะบัดนี้ เอฟ ซี แล้วรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแม่
เออแล้วของสุดท้ายเพิ่นได้โทรมาบอกใหม่เพิ่นว่าข้างล่างน่ะเจ็ดศูนย์เด้อกับแปดสี่เพิ่นว่า
เจ็ดศูนย์กับแปดสี่บ่ค่ะ
แม่นข้างล่างเพิ่นว่า
อืม เอาเพิ่นแยกบนแยกล่างให้บ่ค่ะแม่
เพิ่นแยกบนแยกล่าง
อื
ให้ลูกอีซี่คิดเจารณาเอาเด้อ
ม
อย่าเสียอันซื้อหลายนะก็ซื้อขึ้นน้ำแน่ซื้อบนซื้อล่างน้ำ
จ้ากับบนล่างไว้เนาะแม่เนาะเพราะว่า แต่ว่าเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นล่างมาให้แต่ว่าก็กันบนไว้แน่แม่นบ่จ้าแม่
แม่น แม่นเพิ่นก็ว่าซั่นล่ะ
จ้า อืม
ที่เลขเพิ่นมามันก็มีซ้ำนี่น่ะนะ
จ้า แต่ว่าบนนี่หนึ่งสองศูนย์นี่เพิ่นเน้นให้บ่จ้ะแม่เพิ่นมั่นใจคักบ่หรือจั่งใด
ก็เลย เพิ่นมั่นใจคักเพิ่นว่า
อืมมั่นใจคักอยู่ติแม่
เออ
นั่นก็เป็นตัวเน้นเพิ่นเนาะ
แต่ว่า ก็ให้คิดพิจารณาเบิ่ง
จ้า
ก็เพิ่นก็เป็นแนวทาง
จ้า เป็นแนวทางเนาะ
อืม แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นไปได้จั่งใดมาจ้ะแม่นี่
เพิ่นมาเขามาบอกเพิ่นว่าซั่น
โอ้
งวดที่แล้วเพิ่นก็มา เขามาบอกเพิ่นน่ะเก้าสามแม่นบ่งวดที่แล้วน่ะ
จ้า
แม่ก็เลยบอกว่าคันเพิ่นมาบอกเก้าสามก็ซื้อเก้าสองเลยเด้อเพิ่นว่า เป็นงวดงวดเบิ่งหั่นนะ
อืม จ้า
บาดนี้เพิ่นซื้อเก้าสองมาไปหันหัวลงซะแล้วบาดนี้
โอ้เราเป็นหกสองซ้ำเนาะแม่เนาะเขาอยู่ได้เลขเพิ่นน่ะ เลขปู่ธุดงค์จ้าเขาเขาอยู่เขาสู้งวดอยู่ขันตีเป็นเนาะแม่
เออ เออมันน่ะตีบ่เป็นน่ะตีก็บอกจังซั่นน่ะบอกแต่เก้าสองเพิ่นว่า
อืมเพิ่นอาจจะบอกบอกตรงๆบ่ได้เนาะค่ะแม่ก็แล้วแต่ไหวพริบผู้ใดสิทันจั่งซี้นะ
นั่นเขาว่า แม่น
จ้า บัดนี้ ตัวเน้นเพิ่นนี่ บนบนเพิ่นนี่หนึ่งสองศูนย์
แม่น
ล่างเพิ่น
หนึ่ง
เจ็ดศูนย์
หนึ่งสองศูนย์นี่เพิ่นฝัน
โอ
บ้าน้นี้ คันเพิ่นฝันว่าคนมาบอกเพิ่นว่าเขามาบอกเพิ่นว่าหนึ่งสองศูนย์น่ะ
จ้า โอ้
บ้านนี้คันคนมาบอกแม่นบ่ หนึ่งสองศูนย์ก็ซื้อขึ้นซื้อลงแน่คนมาบอกกันนะ เพิ่นมาบอก
อืมจ้า หนึ่งสองศูนย์
สองศูนย์มันอาจจะเป็นสองหนึ่งสี่ก็ได้นะขึ้น
ให้ตัดสองโตบ่แม่
แม่นบ่
ตัดสองโตบ่จ้า
ตัดสองตัวนำแน่
ตัดสองโตให้เพิ่นแน่เนาะแม่เนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้มันเป็นข้างบนเพิ่นว่า
จ้า
เออ
เพราะว่าอั่นเพื่อน คันคันบ่ตัดสองโตเพื่อมาสองโตเนาะแม่เนาะ
แม่น มันเป็นมันสองศูนย์มันจะขึ้นเป็นหยังหวานสองหนึ่งบ่
จ้าก็อยู่ในนี่แล้วแม่ เป็นสองหนึ่งเป็นสองศูนย์ก็ขึ้นเพิ่นขึ้นให้แล้ว
เออ
จ้า
ซื้อขึ้นซื้อลงแม่ ก็เป็นหนึ่งศูนย์ก็อยู่ในหันอยู่แล้วบ่
บัดนี้ จ้าเพิ่นว่าเพิ่นมาอันคือ จันจิราไปทายตั้งแต่ตอนเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่บ่แม่ เพิ่นว่าเพิ่นมานอนวัดคืนแรกนี่มีคนมาบอกเพิ่นบอกเพิ่นบ่จ้า
แม่นเพิ่นว่ามีเขามาบอกเขามาฮ้องบอก ทุเที่ยบ่เคยบ่เคยมาฮ้องบอกเพิ่นว่า ไม่ได้มาฮ้องบอกจังว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงก็ซื้อตัวใด
โต โอ้เพิ่นมาคนมาฮ้องบอกเพิ่นนี่หนึ่งสองศูนย์นี่บ่ค่ะแม่
แม่นคันซื้อขึ้นซื้อลงมันก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้เด้จันจิรา
เป็นหนึ่งหนึ่งบ่ค่ะ
แม่นคันเบิ่นนะคันเบิ่นก็สิเป็นหนึ่ง หนึ่งเด้
จ้า
ซื้อขึ้นซื้อลงเด้สองศูนย์อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสินะ
จ้า หนึ่งหนึ่งไว้นำบ่ค่ะแม่ หรือว่าเอาแตะเลขเพิ่น
หนึ่งหนึ่งไว้นั่ง
โอ้หนึ่งหนึ่งไว้นำเนาะ
กระเด็กเพิ่นน่ะนะก็ซื้อหนึ่งหนึ่งนำ
จ้า
สิบสิบเอ็ดก็ขึ้นแต้มหนึ่ง สองศูนย์กับสองหนึ่งจังสี่นะ
จ้าแม่ แต่ว่าเน้นเน้นเพิ่นเนี่ยเพิ่นให้มานี่คือ
อืม
หนึ่งสองศูนย์ล่างเจ็ดศูนย์กับแปดสี่บ่ค่ะ
แม่น
โอ้อันนี้คือตัวเน้นเพิ่นเนาะ
อืม
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วบ่ค่ะแม่
โค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า
อ๋อจ้า
นี่เท่านั้นแหละเพิ่นว่าสั่นเพิ่นว่า
หนึ่งสองศูนย์บน อ่าอันนี้ก็ขอบคุณ
เห็นว่าหนึ่ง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 นำแน่
แนวทางเนาะค่ะ อันใดก็จะแม่
กันหนึ่งหนึ่งนำแน่เพิ่นบอกอ่ะ
จ้าใส่หนึ่งหนึ่งไว้แล้วเนาะเพื่ออัน หนึ่งศูนย์เป็นหนึ่งหนึ่งเนาะแม่เนาะขึ้นแต้มหนึ่งบ่ค่ะ
แม่นขึ้นแต้มหนึ่ง
จ้า
บาดนี้สองศูนย์อาจจะเป็นสองหนึ่งจังสี่ก็ขึ้นแต้มหนึ่งสินะ
จ้าแม่ อันนี้โค้งสุดท้ายของพระธุดงค์ต้องวดเพิ่นให้มาหนึ่งสองศูนย์
อืม เออมันก็อยู่ย่ำตัวเก่าหั่นน่ะเพิ่นก็มาเพิ่มแต่เจ็ดศูนย์กับแปดสี่
อ๋อค่ะ เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เจ็ดศูนย์แปดสี่เพิ่นว่าข้างล่าง
จ้า เพราะว่าคันบ่ตามพระธุดงค์นี่เพิ่นออกสู่งวดแม่แม่ก็เลย เอฟ ซี ก็ขอมาว่าตามพระธุดงค์ให้นำแน่ว่าซั่น
เออนั่นน่ะก็ได้บอกไปนั่นน่ะ
จ้า
พิจารณาเอาไปนั่งคิดซะก่อน
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีแนวทางพระธุดงค์เพิ่นให้มาหนึ่งสองศูนย์
เออ
เจ็ดศูนย์แปดสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่ง สามตัว
แม่น
อันหนึ่งสองศูนย์นี่ก็ตัดสองหนึ่งสองศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะค่ะแม่
แม่น
ค่ะนี่แหละค่ะ เอฟ ซี แนวทางของพระธุดงค์เนาะค่ะพระธุดงค์กลางป่าเด้อค่ะ คือเขาพรรษานี่เพิ่นมาจำศีลอยู่วัดบ่ค่ะแม่
เอ อ แม่ไปมาจำศีลอยู่วัดนี่นะจ้า
จ้าเพิ่นมาจำศีลอยู่วัดเพิ่นว่าลูกศิษย์ลูกหาจังสิไปหาง่ายบ่ค่ะ
จ้า
อืม หลังจากออกพรรษาแล้วนี่เพิ่นก็สิไปอยู่กลางป่าคือเก่าบ่จ้าแม่
เพิ่นก็ไปไปมามาละจ้า
อ๋อ ค่ะค่ะ จั่งใดก็ให้โชคให้มาเนาะแม่เนาะขอบคุณแนวทาง จากแม่ควงฟ้าที่ไปเอาแนวทางจากพระธุดงค์มาให้เด้อค่ะแม่
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อให้ถือกันเด้อเขาพรรษานั่นสิได้ ได้เงินพอได้มาทำบุญตัว
สา ธุสาธุค่ะ
จ้าโชคดีเด้อจ้าเด้อ
จ้า